สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ มาดูทางออก ของทีมงานบุญรอดบ้างครับ ไอ้นี่มันทางหรือว่าอุกกาบาตครับ ฮะ ดูทางนี่ครับ ขูดกับกระโปงไปเลยนะ ขูดกับคานหน้าไปเลยนะฮะ ดูฮะโอ้โหโอ้ โอ้ ล่องเดียวเลยนะ โอ้ แป๊ดเลยครับแป๊ดเลยฮะ นี่มันเป็นทางอะไรครับเนี่ย <laughs> พูดไม่ออกเลยครับผม ถามว่าทำไมไม่ทำให้ดีๆเลย อยากจะทำอยู่ครับแต่ยังว่าเคยทำแล้วฝนมันตกใส่ ปุ๊บ มันก็เละไปใหญ่ครับ แต่มันก็ยังพอไปได้อยู่นะ ทางเนี่ยมันก็พอไปได้อยู่ นี่แหละครับธรรมดานี่เจ้า M62 ผมเนี่ยรถไถอ่ะจะต้องประจำการตรงนี้ฮะคอยปาด ให้ฮะอย่าอีกสักหน่อยก็มาครับ เช้าออกเที่ยงก็มากินข้าวถือโอกาสมากินข้าวแล้วก็ปรับทางไปในตัวฮะเดี๋ยวก็มาฮะ ผมกะว่า ถ้าหมดฝนน่ะ ผมจะเอาดินมาใส่ครับ เอามาใส่ ปูฮะทีนี้แหละอยู่เลยวิ่งสบายเลย แต่ตอนนี้ไม่กล้าครับมันเสี่ยงกับฝน ฝนตกทุกวันครับ ใส่ทีไรก็เละใส่ทีไรก็เละแต่ถือว่ามันยังไปได้อยู่แต่ไปแบบหนืดๆอ้าวพูดถึงก็มานะฮะเนี่ย ใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว มาแล้วครับหัวหน้าแม็ก โอ้ ดาวอังคารหรือเปล่าอุกกาบาตหรือเปล่าเนี่ย โอ้ล่องยังลึกเลยฮะ นี่ฮะ ประมาณ40 เมตรระยะทางครับหลังจากตรงนี้ไปปุ๊บยันถึงบ่อนี่ สบายฮะ ไอ้ตรงนี้จำกันได้ไหมครับก็ตรงที่ว่าผมเอาไม้ไผ่กอหนึ่งอะ เอามาฝังไว้ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันอยู่ได้เพราะกอไผ่นี่แหละ ถ้าไม่มีกอไผ่นะ ไปไม่ได้ขนาดนี้หรอก นี่จัดการไถนะครับคุณนายแม็ก โอ้โหว่าอุตส่าห์จะให้ดู จะให้ดูการทรมานหน่อยรถไถมาแล้ว โอ้ ก่อนหน้านี้ไปไหนไม่ได้ครับ รถไถต้องประจำการเส้นทางนี้ คอยปรับแต่งทางตลอด แต่วันนี้ ตอนนี้ไม่ได้แล้วมีงานดันครับ ไม่ดันก็ไม่มีงานไม่มีที่ลง ถ้า ไม่ใช้รถไถนี่ก็ไม่มีที่ลงนะเพราะงานมันต้องใช้รถไถตลอด ไถพรวนเลยครับไถพรวนเลย น่าเอาข้าวมาหว่านเนาะ ขึ้นเลยเนี่ย พรวนเอาเลยครับพรวนเอาเลย ว่าจะให้ดู การทรมานรถหลายๆรอบหน่อยมาพอดีเลยรถไถ ล่องยางลึกเลยฮะ โอ้นี่ เศษไม้ไผ่โผล่มาเลย เศษไม้ไผ่โผล่มาเลยฮะ บอกว่าทีมงาน ใจเย็นๆอดทนอีกสักวันสองวันครับ ฝนหมดเอาดินมาลงแน่ ถอยไปครับถอยไปถอยไป ประมาณ40 เมตรนี่นะฮะ ความยาวที่นืดๆที่ทรมานรถเนี่ย ประมาณ40 เมตรเนี่ยนะฮะ บรรดาหกล้อดั้มเห็นรถไถมาพากันยิ้มเลยฮะ มาแล้วมาแล้ว พระเอกมาช่วยแล้ว เสียวไม้ไผ่จะบาดยางล้อรถเกิน มันล่องลึกแต่มันไปได้ครับแต่ไปแบบหนืดๆเปลืองน้ำมันน่าดูเลย ถ้าไปแบบนี้นะ อ่ะพวนไปฮะพวนไป ไถอย่างนี้แหละครับไม่ต้องไปดันเดี๋ยวมันจะกบร่องมันเองครับ ไถกบร่องมันเองไม่ต้องไปดันนะ เนี่ยพอเหยียบไปอีกสักรอบสองรอบแล้วค่อยปรับหน้าทีหนึ่ง ก็ถือว่าครึ่งวันแล้วนะฮะที่วิ่งทางแบบร่องลึกๆเนี่ยแต่ไม่ติดนะวิ่งแบบหนืดๆมาครึ่งวันแล้วฮะ นี่แหละครับสั่งการ ตอนออกไปทำงานก็แต่งทางตอนมากินข้าวเที่ยงก็เข้ามาแต่งทางแล้วก็ออกไปอีกครับเดี๋ยวตอนเย็นก็กลับมาใหม่มาแต่งทางอีกรอบหนึ่ง ช่วงที่รถไถไม่อยู่นี่ ให้หกล้อนี่เอาตัวให้รอดกันนะครับบอกกันแล้วว่าเอาตัวให้รอดเด้อทางเส้นนี้ ใช้ไหวพริบเอา นี่ อ่ะ วันนี้เป็นวันแรกครับที่บักตอซูโม่ มาทำงานครับ เกียร์พัง ซ่อมไปหลายวันเลยฮะไม่ได้พังจากนี่นะ ก่อนจะลงงานเกียร์พังครับเลยขอตัว ทำเกียร์ก่อนนี่เพิ่งมาวันแรกเลย เขารู้จักเส้นทางนี้มาหลายวันแล้ว ลองเกียร์ใหม่ดูก่อน บอกว่าหมดไปหลายตังค์เหมือนกันทำเกียร์ ยังคงความแรงเหมือนเดิมนะบักต่อซูโม่นี่ ไปเนิบๆ เนี่ยไปได้สบาย แต่ไปเรื่อยๆเอาฮะนี่ โอ้วันนี้ขอมาลองเกียร์ใหม่ว่างั้น เกียร์เก่านี่แหละแต่ซ่อมใหม่ อ่ะมาอีกคันแล้วครับ นี่แหละครับจากตรงนี้แหละทุกคันจะต้องมาจอดตรงนี้นะครับเปลี่ยนเกียร์ครับ เป็นเกียร์หนึ่ง แล้วค่อยๆไปฮะ ประมาณ40 เมตรช่วงนี้จะต้องคานไปเรื่อย เฮ้ย มันไม่แรงเพราะเปิดกระจกสูบบุหรี่หรือเปล่า ไปได้นะครับ ไม่มีติดแต่ต้องไปแบบเรื่อยๆเอา นี่เสร็จพายแล้ว พอสุดต้นยางทางนี้ก็ สบายแล้วครับ นี่แหละครับ จุดบอดหรือว่าอุปสรรคของบ่อนี้ อยู่ตรงที่ทางนี่กับขี้โคลนแค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้ขี้โคลนที่บ่อเราอะหมดแล้วนะ เหลือแต่หลุมที่ไล่ขี้โคลนไว้ฮะ แต่รอบนอกอะหมดเรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว เหลือตรงนี้แหละ ถ้าฝนไม่ตกพาอีก2 วันเนี่ย รับรองแจ่มแน่ วิ่งเกียร์2กันได้แน่ฮะ ขอแค่2 วันนั่นแหละ ถ้าฝนไม่ตกนะ ผมจะเอาดินแห้งมาปูฮะ มาปูทำทางฮะ ทีนี้เราวิ่งเกียร์2กันเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้ เดี๋ยวไม้ทิ่มไฟแตกอีก ดันเข้าไป เศษไม้ไผ่ครับ อย่าเอาน้ำเข้ามานะ ไม่งั้นละสไลเดอร์เลยนะ ลื่น อ่ะผมก็พามาดูทางออกฮะ ดูการทรมานรถของทีมงานบุญรอดครับ ไม่เรียกว่าทรมานหรอกความจำเป็นครับ เดี๋ยวก็ดีฮะ ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเป็นนั้นว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ